อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเช็คซัตเตอร์ของกล้อง Canon นะครับ โดยส่วนใหญ่ จะใช้โปรแกรมนี้นะครับ E O S M S G ซึ่งเวอร์ชันล่าสุดเป็นการเช็คชัตเตอร์แบบเสียค่าชำระนะครับ ผมเลยมีโปรแกรมมาแนะนำนะครับ โปรแกรมนี้ครับ Canon EOS Digital Info ครับ กดดาวน์โหลดได้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วจะได้ตัวนี้มานะครับแป๊บนึงนะครับโหลดเสร็จแล้วจะได้ตัวนี้มานะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์อย่างนี้ครับ แล้วเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เราจะเจอตัวนี้ครับ ให้เลือกไปที่ Canon EOS Digital Info นะครับ จากนั้นให้ทำการเอากล้องเสียบเข้ากับคอมนะครับ โดยสาย ยู เอส บี ในกล้องต้องมีแบตด้วยนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถเชื่อมต่อคอมได้ครับ เปิดกล้องนะครับ อ่า เชื่อมติดแล้วนะครับ ให้เรากด connect ครับ ครับ เดี๋ยวผมขอเบอร์ number กล้องผมนะครับ เราสามารถเช็คแบตได้นี่ครับ ชัตเตอร์ทั้งหมดของผมใช้ไปแล้ว ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้ครับ เสร็จ เสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมขอจบเพียงเท่า